สวัสดีครับ ผมรุดปามี่และคลิปนี้เป็นการสรุปเนื้อเรื่องของเกม Dragon Quest สิบเอ็ด part ที่ สาม แล้วนะครับ เรียกได้ว่าในตอนนี้เนื้อเรื่องของเกมกำลังเข้มข้นขึ้นมาเลยนะครับ และยังได้เพื่อนร่วมทางเข้ามาเพิ่มในปาร์ตี้อีก สอง คนนะครับ นั่นก็คือเวโรนิก้าและเซเนียทำให้ปาร์ตี้ของผู้กล้าดูมีสีสันมากขึ้นเลยนะครับ และการเดินทางของผู้กล้าจะเป็นยังไง เราก็ไปดูกันเลย หลังจากที่เวโรนิก้าได้พลังเวทของเธอคืนมา พวกเขาก็ได้ไปช่วยพ่อของลูโก้ เขาขอบคุณและได้แนะนำตัวว่าเขาชื่อลูปัส โดยเขาจะรีบกลับไปที่หมู่บ้าน เพราะลูโก้คงเป็นห่วงมากและยังรอเขาอยู่ หลังจากที่พูดจบ พวกเขาก็ได้พากันกลับหมู่บ้าน เซเนียได้เล่าถึงตำนานของผู้กล้าแห่งแสงที่ถูกส่งลงมาจากสวรรค์เพื่อมากำจัดความมืดนั่นก็คือเบนนั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์ที่อยู่บนมือซ้ายของเบนนั่นคือสิ่งยืนยันที่ว่าเบนคือผู้กล้าตามตำนานนั่นเอง แต่หลังจากราชาของเดลคาดาสได้ประกาศว่าเด็กที่เกิดมาคือลูกของปีศาจและเป็นต้นเหตุทำให้อาณาจักรยุคเนอร์และอีกหลายอาณาจักรถูกทำลายไปเมื่อ สิบหก ปีก่อนทำให้เรื่องราวของผู้กล้าดูไม่ตรงกับบันทึกโบราณ โดยข้อมูลทั้งหมดนี้มีบันทึกว่าอยู่บนต้นไม้ที่ลอยอยู่บนฟ้า หรือต้นไม้แห่งชีวิตนั่นเอง และในบันทึกยังบอกอีกว่าการจะขึ้นไปบนนั้นได้จะต้องมีกิ่งของต้นไม้แห่งชีวิตก่อน แต่กิ่งไม้นั้นไปอยู่ไหนก็ไม่มีใครรู้ ลูปัสได้บอกว่าเขาเคยได้ยินเรื่องของกิ่งของต้นไม้แห่งชีวิตมาว่า ตอนนี้กิ่งไม้ได้อยู่กับราชาของเมืองซามาดี อาณาจักรแห่งทะเลทราย เมื่อได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็รีบออกเดินทางไปยังเมืองซามาดี เมื่อพวกเขามาถึงก็ได้ตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของเมือง ที่นี่มีทั้งสนามแข่งม้า เต็นท์ละครสัตว์ และปราสาทขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านในของเมือง เวโรนิก้าได้บอกว่าการแข่งม้าถือเป็นกีฬาสำคัญของที่นี่มาก พวกเราควรที่จะเข้าไปดูสักครั้ง แต่ดูเหมือนคามิวจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ พวกเขาได้สำรวจและพูดคุยกับผู้คนในเมือง ได้ความว่าเจ้าชายของซามาดีที่ชื่อฟาริด ตอนนี้เขามีอายุครบ สิบหก ปี และกำลังจะเข้าร่วมการแข่งม้า เพื่อเป็นการพิสูจน์ตนว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ โดยการแข่งม้านั้นเป็นเหมือนพิธีพิสูจน์ตนว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ของเมืองซามาดี พวกเขาได้เข้าไปในวังด้านใน และขอเข้าพบกับราชาซามาดี ดูเหมือนเขากำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมการแข่งม้าของเจ้าชายฟาริด ในขณะที่ราชากำลังกังวลว่าเจ้าชายจะไม่สามารถเอาชนะการแข่งได้ แต่ทางด้านเจ้าชายฟาริดกลับมั่นใจสุดๆว่าตนเองจะต้องเป็นผู้ชนะในอาณาจักรนี้จะไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอน ราชาที่เห็นความมุ่งมั่นนั้นก็ได้บอกกับเจ้าชายว่า งั้นเจ้าก็จงแสดงพลังนั้นให้ข้าดูหน่อย เจ้าชายก็ได้รับปากด้วยทีท่าที่มั่นใจ ราชาก็ยิ้มและบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเขาก็คงหมดห่วง และบอกเจ้าชายให้ไปพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวลงแข่งในวันพรุ่งนี้ เจ้าชายรับคำแล้วก็ได้กลับไป แต่ก่อนที่จะกลับเจ้าชายฟาริสก็ได้เหลือบไปเห็นเบนที่กำลังยืนอยู่ เขาถามว่าเบนต้องการอะไร เบนจึงเล่าสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือกิ่งไม้ของต้นไม้แห่งชีวิตให้เขาฟัง เขาก็ได้จ้องมาที่เบนเหมือนจะสำรวจอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็ได้บอกกับเบนว่า เหมือนเขาจะเคยเห็นกิ่งไม้สีรุ้งอันนั้นมาก่อน เจ้าชายได้เสนอข้อแลกเปลี่ยนกับเบนว่า กิ่งไม้นั้นเป็นสิ่งสำคัญของราชาซามาดี เขาจะพกติดตัวเอาไว้เสมอ มันไม่ใช่สิ่งที่จะยกให้นักเดินทางที่ไม่รู้จักได้หรอก แต่ถ้าเบนช่วยเขาเรื่องหนึ่ง เขาจะช่วยพูดให้กับราชาให้ ส่วนรายละเอียดนั้นเขายังบอกเบนที่นี่ไม่ได้ ให้เบนไปพบเขาที่เต็นท์ละครสัตว์คืนนี้ ในช่วงที่ละครสัตว์กำลังแสดง เขาจะบอกรายละเอียดกันที่นั่น เมื่อเข้าไปด้านใน เจ้าชายได้เลือกที่นั่งที่หลบสายตาผู้คนด้านหลังสุด ในขณะที่การแสดงของซิลเวีย ดาราดาวเด่นของคณะละครสัตว์นี้เริ่มขึ้น เจ้าชายที่ตื่นตากับการแสดงของซิลเวียจนออกนอกหน้า ก็แก้เก้อโดยบอกทุกคนว่าพวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูละครสัตว์กัน ที่เขามาที่นี่ก็อยากให้พวกเบนพบกับซิลเวีย เพราะเขาคือคู่ต่อสู้ในการแข่งม้าขององค์ชายนั่นเอง เจ้าชายจะให้เบนลงแข่งม้าแทนเขาแลกกับกิ่งของต้นไม้แห่งชีวิต เนื่องจากเขานั้นไม่มีความมั่นใจที่จะเอาชนะซิลเวียได้เลย แต่ต้องทำเพราะมันเป็นชื่อเสียงของเขาในงานฉลองครบ สิบหก ปีนั่นเอง คามิลก็ได้ถามว่าจะให้เข้าไปแข่งได้ยังไง เจ้าชายก็ได้บอกให้เบนเข้าไปหาเขาในห้องเตรียมตัว เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวกันในตอนนั้น เจ้าชายถึงกับต้องก้มหัวขอร้อง สุดท้ายเบนก็ได้ตอบตกลง เมื่อจบการสนทนา เจ้าชายก็ได้เดินจากไป แต่ดูเหมือนซิลเวียก็มองเห็นการมาของเจ้าชายเหมือนกัน ที่สนามแข่งดูเหมือนว่าราชาจะไม่สงสัยว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแต่อย่างใด เบนในชุดขี่ม้าของเจ้าชายได้ออกมาเตรียมแข่งในสนามแล้ว ดูเหมือนเจ้าชายจะมีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของชาวเมือง และนี่คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่อยากเสียหน้าต่อหน้าผู้คนมากมาย มีเพียงเพื่อนๆของเบนเท่านั้นที่รู้ความจริง และกำลังเชียร์เบนอยู่ ซิลเวียจากคณะละครสัตว์ก็ลงสนามแข่งแล้วเช่นกัน เขาได้เข้ามาทักทายเบนและบอกให้สู้อย่างเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่านี่คงไม่ใช่เจ้าชายฟาริส เมื่อการแข่งจบลงด้วยชัยชนะของเบน เบนก็ได้กลับมาที่ห้องเตรียมตัว เพื่อเปลี่ยนตัวกับเจ้าชายฟาริสอีกครั้ง แต่ซิลเวียก็ดันเข้ามาเจอเบนและเจ้าชายฟาริสที่อยู่ในชุดเดียวกัน ทำให้ซิลเวียรู้เรื่องทั้งหมดในทันที เขารู้สึกผิดหวังที่อุตส่าห์พยายามแข่งม้ากับเจ้าชายอย่างเต็มที่ เจ้าชายได้อธิบายให้ซิลเวียฟังว่าที่เขาทำแบบนี้ เพราะไม่อยากให้ผู้คนที่มาเชียร์เขาผิดหวัง ในขณะที่กำลังเถียงกันอยู่นั่นเอง ก็ได้มีทหารมาเรียกเจ้าชายให้ไปเข้าพบพระราชา เจ้าชายก็ได้บอกกับเบนว่า รอให้จบเรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกครั้ง พอเจ้าชายเดินออกไป ซิลเวียก็บอกกับเบนว่า เราต้องได้เจอกันอีกแน่ แล้วก็ได้เดินจากไปเหมือนกัน ณ ท้องพระโรง เจ้าชายกำลังขอกิ่งของต้นไม้แห่งชีวิตให้กับเบน แต่ก็ได้มีทหารเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน ทหารที่เข้ามาได้แจ้งว่าในตอนนี้ได้มีปีศาจแมงป่องกำลังออกอาละวาด พระราชาก็คงเห็นว่านี่คงเป็นโอกาสดีที่จะให้เจ้าชายฟาริสทดสอบตัวเอง จึงสั่งให้เจ้าชายไปจัดการปีศาจแมงป่องตัวนั้นซะ เจ้าชายเกิดอาการกลัวอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ต้องรับปากอย่างเลี่ยงไม่ได้ และก็ได้เดินออกไปด้วยสีหน้าที่เหม่อลอย แต่ก่อนจะไปเจ้าชายก็ได้ขอร้องให้เบนไปช่วยกำจัดปีศาจแมงป่องตัวนั้นให้หน่อย เพราะยังไงเขาก็ไม่มีทางจัดการมันได้แน่ๆ ถ้าเบนไม่ยอมทำ เขาคงไม่สามารถขอกิ่งไม้จากพระราชามาให้เบนได้แน่ๆ โดยคำขอร้องแกมบังคับ เบนจึงต้องตอบตกลงที่จะช่วยอย่างเลี่ยงไม่ได้ เจ้าชายพอสบายใจขึ้นแล้วก็ได้เดินจากไป เวโรนิก้าได้มองตามเจ้าชายและก็ได้บ่นพึมพำว่า เจ้าหมอนั่นคือเจ้าชายจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เจ้าชายพร้อมกับทหารอีกไม่กี่คน คือชุดที่จะไปปราบปีศาจแมงป่อง ทหารคนหนึ่งในกลุ่ม ถึงกับถามกับเจ้าชายว่า ไปกันแค่นี้จะพอเหรอ แต่เจ้าชายก็ได้บอกว่าให้เชื่อใจในตัวเขา พร้อมทั้งบอกกับเบนว่า เขาจะล่วงหน้าไปรอที่ประตูเมืองทางออกไปเนินทรายบาคาบ้า ให้เบนตามไปสมทบทีหลัง เมื่อนัดหมายกันเสร็จแล้วก็ได้เริ่มออกเดินทาง ในขณะที่พวกของเบนมองตามเจ้าชายที่ดูมั่นใจ และทหารที่ดูสิ้นหวัง ซิลเวียที่เฝ้าสังเกตการมาตลอด ก็แสดงตัวออกมาและขอเบนร่วมทางไปด้วย เพราะเขารู้สึกเป็นห่วง เจ้าชายที่ไม่เอาไหนคนนั้น เมื่อไปถึงจะพบว่าเจ้าชายกำลังนั่งพักอยู่ และบ่นถึงอากาศที่ร้อนของทะเลทราย เขาเมื่อได้เห็นเบนมากับซิลเวียก็แปลกใจ แต่ซิลเวียก็ได้บอกว่าที่เขาตามมาก็เพราะว่าอยากช่วยเจ้าชายนั่นเอง ตกกลางคืน เจ้าชายก็ได้นอนหลับตรงแคมป์ไฟ พวกเบนและซิลเวียก็นั่งพักกันอยู่ ซิลเวียก็ได้ถามว่าพวกเบนจะเดินทางไปที่ไหน เซเนียก็ได้เล่าเรื่องของเบนให้ฟัง แต่เวโรนิก้าก็ได้เข้ามาขัดว่าอย่าเล่าเรื่องอะไรมากนัก ซิลเวียที่ได้ฟังเรื่องของเบนนั้นก็ได้มีทีท่าสนใจ คามิลถามซิลเวียว่าทำไมเขาถึงตามมาช่วยเจ้าชาย แต่ซิลเวียก็ตัดบทว่าให้พักผ่อนกันดีกว่า เมื่อตื่นขึ้นมาพวกของเจ้าชายก็ไม่อยู่แล้ว ซิลเวียได้บอกว่าเจ้าชายได้เดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ให้พวกของเบนรีบตามไปจะดีกว่า พวกเขาได้ตามเจ้าชายไปยังที่แมงป่องยักษ์อยู่ แต่ก็ไม่มีทีท่าว่ามันจะออกมา เจ้าชายที่เห็นแบบนั้นก็ดูมีทีท่าโล่งอก ที่จะได้ไม่ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยง พร้อมทั้งประกาศว่าที่แมงป่องยักษ์ไม่ออกมา เพราะกลัวการมาของเจ้าชายนั่นเอง แต่พอเขาจะเดินทางกลับ แมงป่องยักษ์ก็ได้ปรากฏตัวออกมา เจ้าชายที่ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ก็ได้แต่นั่งตัวสั่นต่อหน้าแมงป่องยักษ์ ซิลเวียเมื่อเห็นแบบนั้นก็ได้บอกให้เจ้าชายลุกขึ้นสู้กับมัน แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้สติของเจ้าชายจะหายไปหมดแล้ว ซิลเวียได้แต่ถอนหายใจและบอกให้พวกของเบนเข้าไปช่วยเจ้าชายกัน เมื่อจัดการแมงป่องยักษ์ได้แล้ว ซิลเวียก็ได้จัดการมัดมันด้วยโซ่ เจ้าชายที่เห็นว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ก็โผล่มาหัวเราะเยาะใส่และบอกว่า แกมันก็ไม่เท่าไหร่จริงๆ แล้วเจ้าชายก็สั่งให้ทหารนำร่างของแมงป่องยักษ์กลับเมือง แต่ก่อนที่จะไปนั้นซิลเวียได้ถามเจ้าชายว่า นี่ท่านไม่รู้สึกเสียเกียรติที่ทำแบบนี้เลยเหรอ เจ้าชายก็ได้ตอบกลับไปว่า ก็จะให้เขาทรยศความคาดหวังของประชาชนและท่านพ่อของเขาได้ยังไงกัน เจ้าน่ะไม่เข้าใจหรอก ซิลเวียได้โบกมือแล้วก็บอกเจ้าชายว่า งั้นก็ให้เจ้าชายทำตามสิ่งที่ต้องการก็แล้วกัน หลังจากนั้นเจ้าชายก็ได้กลับไปที่เมืองซามาดี และซิลเวียก็ได้ขอแยกตัวกลับ เพราะได้จบเรื่องเรียบร้อยแล้ว ที่ลานกลางเมือง ประชาชนได้มาโห่ร้องและเฉลิมฉลอง ที่เจ้าชายจัดการแมงป่องยักษ์ลงได้ พระราชาก็ได้ออกมาชื่นชมเจ้าชาย พร้อมทั้งประกาศให้ประชาชนรู้ว่า ในตอนนี้เจ้าชายได้ผ่านพิธีพิสูจน์ตนแล้ว ประชาชนโห่ร้องส่งเสียงเรียกชื่อของเจ้าชายอย่างกึกก้อง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เจ้าแมงป่องยักษ์ได้ตื่นขึ้นมา และทำลายโซ่ที่มัดมันไว้ พร้อมทั้งพุ่งเข้ามา หมายที่จะเข้ามาทำร้ายพระราชา เจ้าชายฟาริสพุ่งออกไปขวางเอาไว้ ด้วยท่าทีที่สั่นกลัว และทำท่าว่าจะหนีออกจากการต่อสู้ในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าชาวเมืองจะตะโกนเชียร์เขาอยู่ก็ตาม พระราชาบอกให้เจ้าชายจัดการแมงป่องยักษ์ลงซะ เจ้าชายในตอนนี้ก็ได้เริ่มเดินถอยหลังออกมา และหันไปบอกพ่อของเขาว่าสามารถจัดการเจ้าปีศาจนั้นลงได้ พระราชาที่ได้ยินก็ทำหน้าแปลกใจ แต่ก่อนจะมีอะไรเกิดขึ้นไปมากกว่านี้ ก็ได้มีเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากด้านบน คนคนนั้นก็คือซิลเวียนั่นเอง เขาตะโกนบอกให้เจ้าชาย ให้พิสูจน์ตนเองว่าไม่ได้ขี้ขลาด พิสูจน์ตนเองว่าคู่ควรกับการเป็นเจ้าชายและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เจ้าชายที่ได้ยินซินเวียพูดแบบนั้น ก็ได้รวบรวมความกล้า เข้าต่อสู้กับเจ้าแมงป่องยักษ์ แต่ความจริงก็คือความจริง ดาบของเจ้าชายไม่สามารถทำอะไรมันได้ ซินเวียที่เห็นเจ้าชายฮึดสู้ ก็ได้กระโดดลงมาจัดการกับแมงป่องยักษ์ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว หลังจากนั้นเจ้าชายก็ได้สารภาพเรื่องราวทั้งหมดให้กับพ่อของเขาฟัง ทั้งเรื่องที่แข่งม้าและเรื่องที่จัดการแมงป่องยักษ์ลงได้ พระราชาถอนหายใจ พร้อมทั้งบอกว่าดูเหมือนตำแหน่งเจ้าชาย จะสร้างแรงกดดันให้กับลูกมากเลยสินะ แต่สิ่งที่แสดงให้เห็นที่ลานหน้าเมืองนั้นเป็นเรื่องที่ดี เจ้าจงฝึกฝนตนให้หนัก เพื่อที่จะเป็นอัศวินที่ดี เหมือนกับเกรกแห่งเดลคาดาสให้ได้สักวันหนึ่ง หลังจากเรื่องทั้งหมดผ่านไป ฟาริสก็เลยขอกิ่งของต้นไม้แห่งชีวิต เพื่อที่จะให้เบนเป็นสิ่งตอบแทนตามคำสัญญา แต่ดูเหมือนว่าพระราชาได้ขายกิ่งไม้ให้กับพ่อค้าคนหนึ่งไปแล้ว เจ้าชายที่ได้ยินก็ถึงกับถามว่าทำไม พระราชาถึงขายมันไป แต่พระราชาก็ได้ตอบกลับมาว่าเจ้าก็อย่ารับปากในเรื่องที่ตัวเองทำไม่ได้สิ แล้วก็ได้บอกกับเบนว่าพ่อค้าคนนั้นเหมือนกำลังเดินทางไปยังเมืองดาฮารุเน่ ให้เบนรีบตามไปเพราะอาจจะเจอเขาที่นั่นก็ได้ พร้อมทั้งได้มอบหนังสือผ่านด่านที่จะไปยังเมืองดาฮารุเน่ และก่อนที่จะจากกัน เจ้าชายก็ได้บอกว่าเขาจะพยายามเป็นเจ้าชายที่ดีให้ได้ในการพบกันครั้งต่อไป แต่ก่อนที่จะเดินทางต่อไปนั้น ซินเวียก็ได้ปรากฏตัวขึ้น โดยเขาได้ขอเข้าปาร์ตี้ของเบน เพื่อที่จะออกเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ เขาได้ยินมาว่าพวกของเบนจะเดินทางไปยังเมืองดาฮารุเน่ ซึ่งเขามีเรือจอดอยู่ที่นั่นหนึ่งลำ และน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเดินทางกับพวกของเบน จากนั้นซินเวียก็ได้เป็นสมาชิกคนที่ห้าในปาร์ตี้ของเบน เอาละครับ ก็ขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เรียกได้ว่าใน part นี้เบนได้ช่วยแก้ปัญหาทั้งหมดของเจ้าชายฟาริส แม้สุดท้ายจะไม่เป็นไปตามอย่างที่คิด แต่สุดท้ายเจ้าชายฟาริสก็เลือกที่จะปรับปรุงตัว และแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าเบนจะไม่ได้อะไรตอบแทนเลยก็ตาม แต่อย่างน้อยก็ได้การช่วยเหลือจากราชาซามาดี และได้เพื่อนร่วมทางอย่างซิลเวียเข้าปาร์ตี้ด้วยอีกคนนะครับ และถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และ Subscribe Channel ของผม หรือถ้าอยากติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ